โอ้ เอ้ย หอมค่ะ
หอมไหมน้องหนูหอมไหม
หอม หอมไหม หอมอืมอืม หอม เออเอา
ผมชอบอันนี้
ฮะเออน้องชอบอันนี้แล้วกัน
ค่ะ
เฮ้ย เออนี่ เว้ย ทั้งง่วงทั้งอยากเล่น เออ อืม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 
อืมโอเคให้น้องละเอละน้องเอละ
นั่นนั่น นี่เอาให้น้องทีนี้
เอาให้น้องเลยให้น้องให้น้องกอดนอนเด้อกอดนอนเด้อ
อ่าให้น้องเลยเออ
เปิดนะ
ฮะ
เปิดนะ
เปิดไม่เป็นแล้ว
เปิดมัน
ให้พี่พลอยเปิดให้ โอเคเอาเลยไหม เอาเลยทีนี้ เอาไปไปไป ไปกัน
มันมาแล้วมันหามาหามาแล้ว
อืม มันเหยียบน้องได้กันเลย
มันมีไหม มันเหยียบ
โอ้กระโปรง
ไปวันที่
โอ้ยนอนหัวอยู่
ไปว่าได้มันพ่มอยู่พี่ยุ้ย
เอาไว้นี่มันไปได้
ออกมาเลย
นอนหัวอยู่
อ้าวกระโปรงกันได้ กระโปรง
คนดูคนเท่าไหร่ เอฟ ซี อยู่กี่คนนะ
กระโปรงเจ้าก็ได้ยังไง สวัสดีหมื่นสี่พันท่านนะคะหยอกน้องขึ้นน่ารักแท้ว่าจัน น่ารักหอมแก้มน้องหยอกน้อง
มึงมึงหนักอะไรเนี่ยมึงหนักอะไรเนี่ย มึงหนักอะไรเนี่ย ตบยุง ตบยุงเลย ตบยุงเลย ตบยุงโลด ตบยุงแปะแปะโลด อืมเกาหัวเกาหัวคันหัว คันหัวคันหัว คันหัวคันหัวคันหัว คันหัวคันหัวคันหัว อ่ะตบหัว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 ปวดหัว ปวดหัวโอ้ยปวดหัวแล้ว โอ้คันหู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 นี่ เกาจมูกเกาจมูกเกาจมูกนี่ คันปาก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 
เฮ้ย
จักสีอยากนอนจักสีอยากลุกเจ้า
อยากนอน ว่างซื้อซื้อดีละเอ้าเอ้า
อืมนอนลงหาทางขึ้นเพื่อเอาเจ้า
อืม จังไหนจังไหน เออเออ
เอาเขียเอาเอากอดเอา
ห่อนบ่อืม
ชอบคู่แล้วชูข้อแล้ว
นี่
เขามาต้องกับลูกเจ้า
โอ้ย
เห็นเอื่อยไปต้องเอื่อยเลยเนี่ยอย่าไปน้ำเอื่อย นี่บอกว่าเขาสีอันเก่าเนี่ย สีวัคซีนเจ้าจะไขว่าเอื่อยกับน้องเจ้า ไม่ไหวก็นอนเฮียเฮียไม่ต้องลุกขึ้นหรอกเฮีย
ครับ
เฮียในห้างนี่
ครับผม
เอามาหยอดน้องเลยค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
อ้า ว
อ่ะร้องเพลงกล่อมน้องเลยเมียเช่าเร็วๆ
น้องพลอยน้องพลอยไปเอาน้ำมาหน่อยมันมาส่งน้ำลูก ไป แม่ปูให้มาคุณพลอยบอกไปเอาน้ำเร็ว
เอาเงินอยู่นี่ไม่จ่ายลูกเท่าไหร่เนี่ย
แม่แม่ปู
เศร้าละ
เอาเมียเช่าดูโอ้พี่ชายดูลูกดู
ไปไปเปิด ไปเปิดเอาน้ำเพลินแล้ว อุ้ยดีต่างไม่ได้สั่งมาให้เลยอ่ะ
มาแล้วค่ะ
เท่าไหร่คะ
ร้อยเดียวค่ะ
อันจ่ายตังค์ลูก
ป้าพยาบาลเขาเห็นเจ้าไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ่เห็นข่อยรับอยู่ข่อยเถ่าก็เกาบอ
ฮะ
ข่อยเถ่าลงข่อยเถ่าข่อยเถ่าลงบอ
บอ
เราลงมา
เจ้าก็รอคือเก่า
บอ
นั่น
สงสัยน้ำจะอร่อยแน่ๆเลยวันนี้
เอา ว่าอยู่เอา
เอาไปไปให้พี่พี่เลย
สิบอัน
บ่ได้ซิมน้ำจีปูตัวแล้วเว้ย
พยาบาล คือสิบ่หวานบ่หวานนี่ท่านเจ้ากิน
ไปไปเอาน้ำพี่พี่ น้ำของเพิ่น
ไปกินมาหน่อยสิ